วันนี้ พามาชม ว่านสี่ทิศครับ ปกติก็สี่ น้าเล็กให้มานะครับ ตอนนี้6ทิศหมดเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามีทิศอะไรบ้างเนี่ย ทั้งสองก้านนะครับ ไม่6ก็5ครับ เราได้มาหลายหัวอยู่ครับ ต้องถามน้าเล็กว่าทำไมถึง6 5นี่ได้มาเป็น6ทิศเลยครับผม เป็นคลิปเล็กๆเอามาปลูกที่บ้านแล้วมันก็ขึ้นนะครับนี่ครับ ไอ้ตัวนี้ก็6ครับ ไอ้ที่ออกไปแล้วนี่5นี่เป็นก้านที่2นะครับในหัวเดียวกัน เป็นช่อที่2ในหัวเดียวกันนะครับผมไม่มีความชำนาญ ว่านสี่ทิศนี่ ปกตินี่นอกจากปลูกไว้สวยงามแล้วยังเป็นไม้มงคล เสริมดวงชะตาให้กับผู้ปลูกแล้วก็ ให้โชคให้ลาภด้วยนะครับ ส่วนมากเขาจะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับอันนี้น้าเล็กให้มาผมก็ไว้ ตะวันออกแต่เป็นช่วงกลางๆบ้านนะครับ หน้าบ้านด้านทิศตะวันออกเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆที่ได้คือความสดชื่นนะครับ แล้วก็ความสวยงามของมัน เขาปลูกกัน4ทิศผมปลูก6ทิศครับ เสริมดวงชะตา ให้โชคให้ลาภแล้วก็ป้องกันภัยเขาป้องกัน4ทิศผมป้องกัน6ทิศเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฮียป๋องโต๊ะจีนนะครับสวัสดีครับ